ฟังด่วน แจ้งข่าวดี กลุ่มนี้รับเงินทดแทน คนทำงาน คนชราภาพ คนว่างงาน สงเคราะห์บุตร เงินอะไรฟังด่วน ก่อนจะไปรับชม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ผู้ประกันตนยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนประกันสังคมผ่านออนไลน์ได้แล้ว ครอบคลุมกรณีชราภาพ ว่างงาน สงเคราะห์บุตรคลอดบุตร สำนักงานประกันสังคมอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกันตนสามารถยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนด้วยตนเองผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Self Service ครอบคลุมกรณีชราภาพ ว่างงาน สงเคราะห์บุตรและคลอดบุตรได้ โดยยื่นผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งมีขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานระบบ e-Self Service ไม่ยุ่งยากดังนี้ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และเลือกเมนู เข้าสู่ระบบผู้ประกันตนและสมัครสมาชิก สอง หน้าจอแสดง ระบบสมาชิกผู้ประกันตน กรอกรหัสผู้ใช้งาน เลขบัตรประจำตัวประชาชน และรหัสผ่าน จากนั้นคลิกปุ่ม เข้าสู่ระบบ ถ้าไม่เคยเป็นสมาชิกของระบบผู้ประกันตน กรุณาสมัครสมาชิกก่อน โดยคลิก สมัครสมาชิก แล้วกรอกข้อมูลตามขั้นตอน สาม หลังจากเข้าสู่ระบบผู้ประกันตนได้เรียบร้อยแล้ว เลือกเมนู ยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนด้วยตนเอง e-Self Service สี่ เข้าสู่ระบบยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนด้วยตนเอง e-Self Service สามารถดูข้อมูลของผู้ประกันตน ข้อมูลการส่งเงินสมทบ ประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ สถานะการทำธุรกรรม และเลือกยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนได้ทั้งสี่รายการตามสิทธิ ครอบคลุมกรณีชราภาพ ว่างงาน สงเคราะห์บุตรและคลอดบุตร ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ สายด่วนสปสช โทร หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังรับชม และเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ